เมื่อวันที่ 18-19 มิถุนายน 2565 ณ โรงฝึกอเนกประสงค์ เอราวัณ ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ ได้มอบหมายให้ นายนรินทร์ แสงสีจันทร์ ผู้ช่วยอธิการบดี ฝ่ายบริหาร นำบุคลากรและนักกีฬา เข้าร่วมการอบรมกีฬาคอร์ฟบอล ซึ่งจัดโดยสมาคมกีฬาคอร์ฟบอลแห่งประเทศไทย ในระหว่างวันที่ 18-19 มิถุนายน 2565 ณ โรงฝึกอเนกประสงค์เอราวัณ ทั้งนี้สมาคมได้มอบเสาประตูคอร์ฟบอลจำนวน 1 ชุด และลูกคอร์ฟบอลจำนวน 2 ลูก ให้กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่